คุณอยากรวยขึ้นใช่ไหม คุณอาจจะต้องมีความรู้สึกรวยจากในใจก่อนอ้าวแล้วถามต่อว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนความรู้สึกรวยให้มันกลายเป็นเงินจริง ๆ ได้ยังไงอะครูหนิงมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ ที่เขามาเรียนรู้เรื่องของการ manifest ความมั่งคั่ง ตอนแรกเขาก็เริ่มต้นจากแบบไม่มีรายได้ประจำเลยด้วยซ้ำคือเขาเป็นแม่บ้านแล้วก็แบบเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน แต่เขาว่าอยากจะมีรายได้เป็นของตัวเอง ในทุกๆวันนะครูหนิงก็ให้เขาอะฝึกความรู้สึกมั่งคั่งมั่งมี ซึ่งสิ่งที่เขาทำนะคะ ก็คือเขาอะขอบคุณเงินทุกบาทที่เขามีแม้ว่ามันจะนิดหน่อยยังไงก็ตาม หรือเวลาที่เขาซื้อของนะเขาก็ซื้อของไปแล้วเขาก็บอกกับตัวเองว่าขอบคุณที่เราสามารถซื้อของนี้ได้นะ แล้วพอทุกครั้งที่เขาจ่ายเงินไปเนี่ยเขาก็ทำตามที่ครูหนิงบอกทุกอย่างก็คือเขาอะพูดกับตัวเองในใจว่าเขาอะกำลังหมุนเงินออกไปในจักรวาล เพื่อให้มันกลับมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นภายใน 3 เดือนเนี่ยนะคะ เธอก็เริ่มทำธุรกิจของตัวเองทีละนิดทีละนิด จากตอนแรกนะมีออเดอร์มีลูกค้าเข้ามานะ 2-3 ออเดอร์กลายเป็นตอนนี้เนี่ยนะมี 50-60 ออเดอร์ต่อวัน สิ่งที่เขาทำจริงๆอ่ะก็คือเขาอ่ะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเอง พลังงานที่เขาส่งออกไปอ่ะมันเป็นพลังของความขอบคุณ มันเป็นพลังของความมั่งคั่งมั่งมี แล้วพอเวลาที่ระดับพลังงานของคุณสูงเนี่ยอยู่ในระดับของความมั่งคั่งอ่ะคุณก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นความมั่งคั่งทั้งหลายเนี่ยกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ลูกศิษย์ของคุณหนิงอ่ะเขาก็เลยเริ่มที่จะมีโอกาสในชีวิตมากขึ้น เริ่มมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น ลูกค้าที่เข้ามานะก็เป็นลูกค้าที่แบบสามารถปิดการขายได้ง่าย ยังไม่ทันจะตอบคำถามอะไรมาก ลูกค้าก็โอนค่ะ พร้อมโอน คนนี้ก็บอกว่า รับค่ะ CF ทันทีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ครูหนิงสอนเขานะคะ ก็คือ 3 วิธีในการที่จะเปลี่ยนความรู้สึกรวยให้มันกลายเป็นเงินจริง ๆ วิธีที่1นะคะคือทุกครั้งที่คุณจ่ายอ่ะคุณจะต้องจ่ายด้วยความขอบคุณ ไม่ใช่จ่ายด้วยความกลัว เพราะว่าเวลาที่คุณจ่ายเงินออกไปนะมันคือคุณกำลังส่งพลังงานออกไป แล้วทุกครั้งที่คุณจ่ายนะ อย่าคิดว่าเงินกำลังจะหายหรือว่าคุณกำลังเสียเงินไป แต่ว่าให้คุณคิดว่าคุณกำลังปล่อยเงินให้ไปทำงาน คุณกำลังปล่อยเงินให้ไปหมุนเวียน แล้วก็นำพาเพื่อนฝูงกลับเข้ามาหาคุณมากขึ้น และขั้นที่ 2 ก็คือ คุณจะต้องขอบคุณเงินทุกก้อน ไม่ว่าจะเป็นการรับเข้าหรือการจ่ายออกก็ตาม ครูหนิงสอนให้เขาเขียน gratitude list เกี่ยวกับเรื่องเงินก็คือ list ของการขอบคุณเงินทุกวัน ขอบคุณที่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณที่มีเงินซื้อกาแฟ พลังของการขอบคุณเนี่ยมันเป็นพลังของความขยาย ยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่อ่ะคุณจะยิ่งขยายความมั่งคั่งออกไปมากเท่านั้น และขั้นที่3นะคะ ซึ่งสำคัญมากก็คือ คุณจะต้องทำบางอย่างเพื่อที่จะให้คนอื่น แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่สามารถให้เขาได้เยอะก็ตาม คนที่มีความมั่งคั่งมั่งมีเนี่ยนะคะ มักจะเป็นผู้ให้และมักจะเริ่มต้นให้ก่อน ถ้าคุณมีเงินมากพอ คุณสามารถทิปเล็ก ๆ น้อยๆให้พนักงานก็คือคุณสามารถให้เขาได้ หรือว่าถ้าคุณมีความรู้อะไรก็ตาม คุณก็สามารถแชร์ความรู้ต่างๆ ที่คุณมีเนี่ยออกไปให้คนอื่นได้ พลังของการให้เนี่ยมันเป็นพลังที่อยู่ในคลื่นความถี่ระดับสูง และมันจะทำให้คุณน่ะดึงดูดความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิตเข้ามาได้มากขึ้นค่ะ สรุปก็คือถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยจากภายในก่อน และคุณจะทำอย่างนี้ได้ก็คือคุณต้องเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเอง ให้อยู่ในระดับของความมั่งคั่งก่อน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณที่เขากำลังไล่ล่าหาความมั่งคั่งด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของการ manifest ความมั่งคั่งแบบจริงจัง ครูหนิงขอแนะนำคอร์สใหม่ของครูค่ะ manifest ความมั่งคั่งด้วย 12 กฎจักรวาล มีหลายคนน่ะที่พยายามจะศึกษากฎเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่ว่าพออ่านเองไปก็ไม่เข้าใจแล้วก็เอาไปปรับใช้ไม่ถูก คอร์ส manifest ความมั่งคั่งด้วย 12 กฎจักรวาลเนี่ยจะเป็นคอร์สเดียวที่จะทำให้คุณน่ะเข้าใจกฎกติกาของการอยู่บนโลกนี้ แล้วคุณจะได้แบบชนะในชีวิตอ่ะคุณจะได้สามารถ manifest ทุกอย่างในชีวิตที่คุณต้องการได้ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วติดต่อทีมงานของครูหนิงนีน่าได้เลยค่ะ